ปลุกดิ อ๋อรักกันปลุกพี่ยังไง อ๋อ ทำอะไรคะ ปลุกพี่ทีมเหรอพี่ทีมง่วงแล้ว ง่วงแล้วเฮ้ยอย่าดึงผมพี่ ปลุกพี่ดิปลุกพี่ยังไง เมื่อกี้ที่ทำอ่ะ โอ้ รักกันรักกันพี่ง่วงพี่หลับแล้วลูกพี่หลับปุ๋ยพี่หลับปุ๋ยคอฟฟี่ละ พี่คอฟฟี่ อ๋อรักกันนะ จุ๊บจุ๊บยังไงจุ๊บจุ๊บ เอาไงดี อ๋อ รักพี่เนาะอ๋อพี่คอฟฟี่แล้วพี่เหนื่อยลูก พี่เหนื่อยนะพี่เหนื่อย รักพี่ทีมที่สุด โอ้รักที่สุดเลยเนาะโอ้โห รักที่สุดในสามโลกเลยเนาะ โอ้ ทีมง่วงเลยหงุดหงิดใครมากวนเนี่ย ใครมากวนใจ ใครมากวนใจ เอานี่ก็ตามมารักเนาะ ตามมารักนะ โอ้พี่คอฟฟี่แล้วลูกพี่คอฟฟี่โอ้ยรักจังเลยอ่ะ บองตรง รักจุงเบย โอ้ ยรักจริงๆเลยเนาะ แล้วพี่ทีมทำอะไรพี่ทีมหลับปุ๋ยอ่ะ ทีมหลับปุ๋ยไง เอามั่งอ่ะ เอาให้พี่ทีมดมตูดอ่ะ ไงดี เอา ไงอ่ะ ไงอ่ะเรียกดิอ่ะเรียกพี่ทีมตื่น มาทำอะไร ตื่น ตื่นเหรอปลุกพี่ตื่นพี่เจ็บแล้ว หัวโมงนะหัวโมงนะไปไหน อ๋อปลุกไม่ตื่นเล่นเองดีกว่าเนาะ เล่นเองดีกว่าใช่ไหม ทีมปลุกไม่ตื่นนะ